บบัวได้ครับพี่
อันนี้พ่อโบย
โบยนะ
ละละละเห็นไหม เคลียร์เก็บแต่สวยๆมีหน้ามีตาไป
ใช่
ผิวเดิมๆคือสมัยก่อนเลือกเก็บได้ไง
อืม
เสียงเพียวต้องเข้าแล้ว มา เสียงเพียว
เดี๋ยว
อิ้ว โหแล้วดูดิพระหล่อที่เฮียเก็บแต่องค์สวยๆทั้งนั้นเลย
ไม่ ยังไม่ได้แกะยังไม่ได้ใช้ สวัสดีครับอาจารย์โอ๊ต
วันนี้ว่าแต่เสียงเพียวเลย
โอ้โหเต็มฟอร์มครับอาจารย์ที่บ้านที่ดินเมืองเชียงราย
เผลอๆต้องเรียกหมอนวดแล้ว
พอโบยมะนาวสวยมาก ความยินดีด้วย <laughs> พี่สุทิน เสียงเบียร์ต้องเข้าแล้วประมูลสองนาที พอโบยมามามา โอ้
เสียงเพียวต้องเข้าผมแล้วตอนนี้นี่เอายาดมทาขมับแล้วผม
เปิดแรกมาเวลาเดินครับพิมพ์เริ่มไปแล้วพยอดนิยมจริงๆมาแล้วครับเปิดแรก หนึ่งหมื่นห้าพันบาทเวลาเดินแล้วสองนาที
เท่าไหร่นะ
มาที่หนึ่งหมื่นห้าพันบาทมาที่สองหมื่นบาทครับราคาสุดท้ายที่พี่โกงบ้านโป่ง
โกงอยู่ไม่ได้เลย
โอ้โห
นะฮะพ่อโบยองค์นี้นะกีบบัวพ่อโบยแล้วดูทองนี้ต้องมีเท่าไหร่ละ
โอ้โหพี่
ทองทองก็ต้องมีหมื่นกว่าบาท
อืม
เหลืองอมเขียว นี่เสียวทั้งเพศเป็นไง นี่ฮะ ต้องบอกว่าพ่อโบยอ่ะจะหาแบบผิว แบบเนี้ยยากมากนะส่วนมากก็คือเหลืองแบบใช้แล้วทั้งนั้นนะ
ดูง่ายอะไรขนาดนี้เก็บแบบนี้สร้างตำนาน
แบงค์พ่อโบยพี่อยู่นี่ป่ะ
แบ่งไปแล้ว
แบ่งไปแล้ว
ใช่พี่
ไม่มีสวยเท่านี้เอาผมกล้าผมกล้ายืนยันไม่มีสวยเท่านี้
อืม วันนี้พ่อบายด้วยนะครับพี่มีน
อ่าพ่อโบยอ่ะให้คุณเจอยังไงพ่อโบยเป็นพระที่คนใช้ทั้งนั้นนะ
มาที่สองหมื่นบาทนะครับราคาสุดท้ายมาที่สองหมื่นสองพันบาทมาที่สองหมื่นห้าพันบาทครับราคาสุดท้ายครับ
ขอบคุณครับพี่สุภโชคขายสามหมื่นคือพ่อโบยเนี่ยต้องบอกกันว่าอยู่ที่สวยกับไม่สวยแล้วพ่อโบยสวยๆหายาก ยากจริงพ่อโบยเจอเหลืองๆเท่านั้นอ่ะ
อืม องค์นี้สวยจริงเหลืองอมเขียวอยู่ที่สองหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับราคาสุดท้าย
โอ้โหเพื่อนๆตายแล้ว เหลือห้าสิบกว่าวินาที
โอ้โห
อันนี้พระเปล่ายังไม่ได้เลยนี่ที่ พระแถมทอง
อยู่ที่สองหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับราคาสุดท้ายที่พี่สมายบัฟฟาโล มาที่สองหมื่นแปดพันบาท
พระเนี่ยสวยไม่สวยกับคนละราคาแล้วผมบอกพ่อโบยเนี่ยคุณหลับตาแล้วนึกพระพ่อโบยถูกแขวนใช้เทมาส่วนมากก็จะเหลืองจะไม่ผิวแบบนี้เฮียเนี่ยสมัยก่อนคือซื้อแพงกว่าเขาเลือกสวยดูผิวดิโอ้ละพ่อ โหแต่ละองค์นี่คือ
ราคา ขายอยู่ที่สองหมื่นแปดนะครับ
สวยชนิดที่เรียกว่าสิบปีหลังผมเล่นพระไม่เคยเจอสวยแบบนี้เลย
ห้าหมื่นต้องมี
จริงๆสวยกับไม่สวยคนละเรื่องครับพระผมบอกเลยเก็บสวยชนะเลิศ
พี่ป้อง โอ้โห
โหอันนี้พระเปล่าๆยังไม่ได้ทองเลยราคานี้ครับ
แปดพันบาทนะครับ
พลาดไม่ได้เลยผมบอกเลยนักสะสมทุกท่าน ไม่ต้องไปเสียดายตามกับพระยอดนิยมและสวยครับ
มาที่ สองหมื่นแปดพันสองร้อย ค่าทองยังไม่ได้เลยมาที่ สองหมื่นแปดพันแปดร้อย นะครับมาที่ สามหมื่นห้าพัน บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ สามหมื่นเจ็ดพัน บาทแล้วมาที่ สี่หมื่น บาทที่พี่แอร์ยืนชื่นครับสวัสดีพี่แอร์ยืนชื่นนะครับราคาสุดท้ายครับ สามหมื่น สี่หมื่น โอ้ยเดี๋ยวนะพี่
แบงค์แบงค์ตายแล้ววันนี้
ไปแล้ว
สวยกับไม่สวยคนละเรื่องผมบอกเลยครับเก็บพระให้ได้สวยชนะเลิศซื้อองค์นะพระเปล่าๆนะมีสามหมื่นพิมพ์นี้ แล้วบอกว่าจะหาพ่อบอยที่ผิวแบบนี้พลิกแผ่นดินเด้อครับผมพูดจริง
ปิดไปที่พี่แอร์ยืนชื่นนะครับ สี่หมื่น บาทถ้วน
พี่ยืนชื่นมาไม่พลาดแน่
พี่ยืนชื่นมาแล้ว สุดยอดครับพี่ยืนชื่น
โอ้โหไม่บอกเลย นี่ครับ
พอ
ต้องบอกว่าสวยกับไม่สวยนี่คนละเรื่องนะ
ใช่
พระสามหมื่นน่ะยังไม่สวยเท่านี้เลยแล้วนี่ทองอีก